ค่าตอบแทนจากการประกอบวิชาชีพอิสระนะครับวิชาชีพอิสระเขาบอกไว้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้ประกอบวิชาชีพตามนี้เนี่ยคุณกรอกช่องนี้ไม่ได้ช่องนี้เนี่ยคนมักจะเข้าใจผิดระหว่างวิชาชีพอิสระกับฟรีแลนซ์ที่เป็นอาชีพอิสระถ้าฟรีแลนซ์กลับไปที่เมนูของฟรีแลนซ์แต่ว่าถ้าเป็นวิชาชีพอิสระอยู่ช่องนี้นะครับทำอะไรบ้างกฎหมายประกอบโรคศิลปะนะครับอันนี้คือในทางเทคนิคความหมายคืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับแพทย์นะครับที่มีใบประกอบโรคศิลปะแพทย์เภสัชกรนะครับอะไรต่างๆพวกนี้ที่ทำอาชีพที่มีใบประกอบโรคศิลปะอันนี้ถึงจะสามารถใช้ได้วิศวะนะครับสถาปัตย์การบัญชีประณีตศิลป์ต่างๆนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือต้องมีลักษณะการทำงานในรูปแบบนี้ต้องทำงานโดยมีการลงทุนลงแรงความหมายคือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทนายความต้องเปิดสำนักงานทนายความของตัวเองนะครับหมอต้องเปิดคลินิกตัวเองนะครับวิศวกรรมนะต่างๆสถาปัตย์การบัญชีต่างๆพวกนี้เนี่ยต้องเปิดเป็นคล้ายๆสำนักงานของตัวเองก็คือมีการแยกออกมาประกอบกิจการต่างหากเพราะว่าต่อให้คุณทำอาชีพนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณรับงานในลักษณะของเงินเดือนคุณก็จะกลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือนตามปกติก็ไปอยู่ในกลุ่มเงินเดือนรับงานในลักษณะของฟรีแลนซ์ก็จะไปอยู่เข้ากลุ่มฟรีแลนซ์แม้ว่าจะประกอบอาชีพพวกนี้ก็ตามนะครับจุดสำคัญตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมีการประกอบอาชีพในลักษณะวิชาชีพที่มีการลงทุนลงแรงทำงานของตัวเองทีนี้ถ้าเกิดเราเข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเลือกยื่นเนี่ยเขาก็จะถามว่าเราทำอาชีพอะไรจุดที่มันแตกต่างกันแล้วกันนะครับก็จะมีการประกอบโรคศิลปะในกลุ่มของวิชาชีพแพทย์กับประณีตศิลปกรรมเนี่ยจะหักเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวอัปเดตใหม่ตามเงื่อนไขของปีที่แล้วที่เขาปรับปรุงข้อกฎหมายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นที่เหลือนะครับกฎหมายนะครับวิศวะสถาปัตย์พวกนี้เนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราสมมติว่าเป็นบัญชีแล้วกันนะครับตามอาชีพจริงเราสมมติว่าเปิดสำนักงานบัญชีแล้วกันนะครับมีรายได้อีก สองแสนห้าหมื่น นะครับที่ต้องสังเกตอีกนิดนึงก็คือว่าสำหรับบางเมนูถ้าคุณไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยคุณอาจจะบันทึกข้อมูลไม่ได้มันจะขึ้นแบบนี้ในแต่ละอันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันในในกรณีของการประกอบวิชาชีพพวกนี้เนี่ยโดยทั่วไปต้องมีการถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายดังนั้นมันเลยจำเป็นต้องกรอกข้อมูลหักหน้าที่จ่ายให้ครบถ้วนเมื่อกรอกครบมันถึงจะผ่านนะครับแล้วก็ให้ข้อสังเกตเหมือนกันเหมือนเดิมฮะถ้าเป็นการหักค่าใช้จ่ายตามจริงปั๊บเมื่อกรอกตัวเลขเข้าไปก็จะมีเมนูตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้คุณดูรายละเอียดนะครับส่วนถ้าเกิดเลือกหักแบบเหมานะครับถ้ามาดูตรงนี้เขาก็จะคำนวณให้เห็นว่าเนี่ยนะรายได้เท่านี้นะหักแบบเหมาเหลือเท่านี้มีภาษีหักเท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องละกันนะครับ